โดนแล้วจ้า <laughs> โอ้ แต่สองดอกนี่ก็ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องสุขุสุคนเด้อพี่น้อง ถึง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ แล้วกับเพื่อนทุกๆช่องเด้อพี่น้องมื้อนี้ต้นตะลุยกับสาวจันแรมก่อน พาพี่พาน้อง มาซองเมืองเห็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สาวจันแรมก็ พ่อไว้แล้วล่ะครับหมู่หนึง
เฮ้ย ดีใจค่ะพี่น้อง
ดีใจว่าสั่นพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
หมูบักใหญ่เลยจ้าไปไปเบิ่งน้ำกันจ้า
ไป
จ้าพี่น้องดอกแรกของเฮา ดอกแรกแหกหมานจ้า
เป็นหมู่เด้อพี่น้องแต่ว่าเก็บเป็นดอกเป็นดอกเอาพี่น้องมันห่างกันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
มัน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 เด้อ จ้า หมู่เดียวกันละจ้าพี่น้อง แต่ดอกงามๆ จ้า สองดอก จ้าหนึ่งบ้าน
นี่ครับพี่น้องหมู่หนึ่งครับหาดอก
เหลืออีกอยู่
สวยๆเหลืออยู่บ่
จ้าเหลืออีก
อยู่ลมอยู่ลม
อืม
นี่ครับพี่น้องที่มันเหลืออีกดอกหนึ่ง
หวานบักไงเลยแต่ว่าเห็ดบ่ค่อยงามปานใดเลยจ้ะพี่น้อง
ต้นตะลุยบ่เห็น
บ่เฒ่าปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าสีเขาอยากอันนี้แน่ละฝนสะ
เห็ดกอแดงครับอีกดอกหนึ่งโอ้ยงามๆเลยพี่น้อง โอ้ย
หนึ่งจูมกับหนึ่งบานจ้า พี่น้องหนึ่งบานจ้า จ้าหนึ่งจุ่มงามๆเลยจ้า จ้าพี่น้องจุ่มงามเลยจ้า
โอ้ย
โอ้โห
สวยดูเลยพี่น้อง
สองจุ่มนะพี่น้อง
นี่ครับ จุ่มสวยๆเลยคู่กันกับดอกบัวหันนะเด้อพี่น้อง
จ้าพี่น้อง บานแตกๆจ้า แต่ก็อ่อนอยู่เด้อ ของจุ่มจ้าพี่น้อง
จุ่มไก่พี่น้องจุ่มหนึ่ง
เสียงรถเสียงรถ
รถเขาเจ้าขี่ไก่ซื้อ
เสียงรถพี่น้อง ใจบ่ดีได้ยินเสียงรถนี่ จ้ะพี่น้องอีกจุ่มหนึง
เป็นซานมันเด้อพี่น้องเป็นหม่องมันเกิดพี่น้อง นี่ ต้นตะลุยสิบอกหม่องว่าจุดสังเกตของต้นตะลุยเนาะสู่ต้นตะลุยเก็บเด้อ หม่องใดซานเห็ดกอแดงนี่มันสิมีต้นกอน้ำพี่น้อง ต้นกอสิเกิดหลายๆพี่น้อง ออกดีพี่น้อง เป็นซานเห็ดกอนี่มันออกเป็นซานพี่น้องผู้ใดรู้จักซานก็คือเก่าพี่น้องโอ้ยได้แท้แน่นอนพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง ซานนี่สีสิบ่คือหมู่เด้อพี่น้อง
สีส้มๆพี่น้อง
สีสิเป็นสีส้มๆ
งามอยู่พี่น้อง
จ้ามันจุ่มหน่อยๆ จ้าพี่น้องจุ่มงามๆเลยจ้า
สองบานครับพี่น้องเบิ้ง เอายากจักหน่อย นี่พี่น้องบานหนึ่ง สองบานนี่บานหนึ่งนี่บานหนึ่งพี่น้องบานน้อยๆสวยๆ โอ้ยงามพี่น้องขายาวๆเลย ไปก่อนพี่น้อง เบิ้งดอกนี้ นี่ งามๆพี่น้อง สองบาน นี่ งามครับพี่น้อง สองดอกพี่น้องเก็บมาบางหัน สวย
ไปทางนี้
ๆบานใส่ทางหนึ่งด้วยพี่น้อง จุใส่ทางหนึ่ง
โอ้พี่น้อง ดอกบักใหญ่เลยจ้า โคนนะ อุ้ยงามค่ะ
งามพี่น้อง
จุ่มหนึ่งจ้า อืม หนึ่งจุ่มจ้า สวยๆเลย เหนียวเลยพี่น้อง
งามๆพี่น้อง
สองจุ่มจ้ะพี่น้อง
โอ้ยสองจุดงามๆเลยพี่น้องนะ
งามเลย
ปะโถคนนะพี่น้องเอ้ย สวยๆเลยพี่น้อง
เห็ด บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่น้องเปื้อนดิน
เปื้อนดินแต่ว่าสีก็สวยๆพี่น้องสดๆซะ พี่น้องเห็ดเขาไข่พี่น้องโอ้ยดอกบักงามคนนะ จูมบักใหญ่พี่น้อง ฝนตก มันจะขี้ดินเต็มอยู่พี่น้อง เห็ดเขาไข่ด้วยพี่น้องงามงาม อีกจูมนึงครับพี่น้อง งามงามเลย
เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย จุ่มบอกหน่อย
นี่บักงามพี่น้อง
หนึ่งบานจ้า บานแกงามเนาะ
งามดีพี่น้อง
หนึ่งจุ่มจ้า พี่น้อง ห้องจุ่มจ้ะ
ท้องจุ่มงามงามเลยพี่น้อง
โอ้ สวยมาก อีกหนึ่งบ้านจ้า
นี่พี่น้องอัปเดตตัวแล้วพี่น้องเอ้ยพี่นะงามมาก
ป้าพี่น้องบานบอกไงเลย สวยๆป้าดขาไหม
ขาก็บอกงาม โอ้งามแท้
ดอกนี้งามเนาะ
งามขนาดเลยครับพี่น้อง
บานเพอเวอร์ พี่น้องเห็นหน้าแหละจ้ะดอกนี้ ดอกนึงจ้ะ โอ้ยพี่น้อง
งามครับพี่น้อง
งามคัก
บานงามๆกับจีมันน้อยน้อย
อืม
อยู่น้ำกัน
หนูเนี่ย
เหลี่ยม
งามคัก
หน้าเหลี่ยมเมาเมาพี่น้อง <laughs> น้ำฝนตกใส่พี่น้อง
พี่น้องบานเนี้ยงามเลยจ้ะ อีกหนึ่งบานจ้า อืม
นี่พี่น้องโอ้ยงามครับ บานถ้าบานใส่ย่ำใดย่ำนั่นแหละครับเต็ม
อืม พี่น้อง
สองพี่น้อง
บานหนึ่ง กับจูมหนึ่งจ้ะอืมพี่น้องเบิ่งขาจุนพูน เต็มแล้วพี่น้อง อืม
หนึ่งบ้านพี่น้องงามๆ
นี่หนึ่งบานจ้า
พี่น้องเอ้ยเต็มแล้วพี่น้องบานบัดเดียวพี่น้อง
จ้ะพี่น้อง สองบานซ้อนกันเนาะ อือ
เอายากจักหน่อยพี่น้อง
อยู่หิน
อยู่หิน ดึงแห้งกับขากับสิหักออกจากกันพี่น้อง ค่อยๆเฮ็ด
พี่น้องอีกหนึ่งบานจ้ะ
หนึ่งบานครับพี่น้อง บานบักใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง อืมอืมก็เป็นจังซี่พี่น้อง คนเหยียบพี่น้องโอ้ยบ่เหลือเลย เดี๋ยวจะดอก คนเหยียบนะ เอาขาน้อยหนึ่งพี่น้อง ได้บ่น้อย โอ้ยเป็นเสื่อมซะเนาะพี่น้องเนาะ คนเหยียบเนาะ
สองบานจ้า หนึ่งจุ่มจ้า จุ่มน้อยๆ <laughs> หนึ่งบานจ้าบานน้อยๆ
งามๆเลยพี่น้อง
เต็ม
อีกหนึ่งบ้านครับพี่น้อง
พี่น้อง สองดอกบานเธอเลยเลยพี่น้องเนี่ย
อีกบ้านหนึ่งอยู่ใต้ใบไม้นี่พี่น้อง สาม
สามบ่
อืม
เห็นสอง
มีสามสาวยังแรมเห็นสองบานพี่น้อง
ป๊าดที่ดู
หล่นคักๆกับพี่น้องเอ้ย
ล้น <laughs> ว้ายจะไว้จังไดล่ะฮึ
บานใหญ่ครับคนนะ
อ๋อ อ่อนอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันถือฝนเนาะ ได้เป็นสีซ้ำๆป้าดอกนี้งาม
งามอยู่พี่น้องดอก โอ้
หล่นแล้วจ้า <laughs> โอ้ บานจ้า บ่สวยแต่ว่าก็อ่อนจ้า นี่จ้ะหนึ่งจุ่ม
เบิ่งพี่น้องมันออกจังไดพี่น้อง <laughs> ออกลายนั่น
อืม
นอนออก
เออ
นอนออกก็มีพี่น้อง
บ่เอามันละอันตีนมันเอาไว้หั่นละ
งามๆพี่น้อง <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
พี่น้องขาบักใหญ่
ตะกร้าเฮา
นั่นจุ่มหนึ่ง จุ่มใหญ่อยู่ เก็บเห็ดบานรัวๆเลยพี่น้อง
บานอีกแล้วครับท่าน
ทั้งบานทั้งหล่น <laughs> เคลียร์ตะกร้าก่อนพี่น้อง
จะได้เอา
เอาจุ่มใส่
จูมใส่ถุงเด้อพี่น้องทีนี้
มันยังสั่น หอดรถอยู่แล้วพี่น้อง
โอ้ยขออภัยเด้อพี่น้อง
อากาศเริ่มเปลี่ยน
เพิ่งตะลุยจาม
โอ้บานกากบานเนี่ย หาจุ่มก่อนพี่น้อง เคลียร์ตะกร้าก่อนนะคะ
นี่พี่น้องสาวเจแรมเคลียร์แล้วก็ยังเต็มคือเก่าอยู่พี่น้อง
จักสิเคลียร์แนวได้มันก็บานใหญ่อุบาทเนาะพี่น้อง
โอ้มันนี่หมานแท้พี่น้องพุ่นนะเบิ่งเบิ่งจูมันอยู่ในถุง
อันนี้จุ่มนะอันขนาดบ่บ่หอดก้นตะกร้าดินี่นี่จุ่มพี่น้อง
โอ้ยงามครับพี่น้อง จับหลายก็บ่ได้พี่น้องหัก
หัก
บานก็ได้เนาะ
มันถือฝนมันอยากอ่อนเนี่ยจังหน่อย
อืม ไปพี่น้องไปเบิ่งอีก
แต่พี่น้องอีกหมู่หนึ่ง
บานงามๆแข็งๆก็ใส่ใน
แข็ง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 ยานใส่ในถุงเลยพี่น้อง
ในถุงก็ได้ครับอืมนี่พี่น้อง
จ้ะอันแข็งแข็งเขาก็สิเอาเลือกใส่ถุงเนาะพี่น้อง
มันบานเนี่ยก็ใส่กระต่ายพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยอันนี้ก็บาน
บ่หรอกเนาะ
อืม
<laughs>
<laughs> เอาอะไรแล้วเอาเป็นเสื้อ
สีงามงามเอาไปเจียพี่น้องมันลาล่ะ จ้าอีกหนึ่งจุ่ม นี่พี่น้องบาทหนึ่งจ้ะ
เสียงถุงก็ดังคอแคกคอแคกอยู่พี่น้อง เราจะเริ่มได้หิวถุง ใส่ถุงถุงก็สิเต็มอีกแล้วล่ะพี่น้อง
จุ่มหนึ่งจ้า
นี่พี่น้องอัปเดตถุง
พี่น้องหนึ่งบาทจ้ะ
ได้ใส่กระตาพี่น้อง นี่พี่น้อง
บานล้วนๆ
สวยๆบานๆ
พี่น้องจุ่มหนึ่งป้าบักงามเลย
จุ่มสวยเลยพี่น้อง
พี่น้องเถ่าอ่อน ไงแล้วแงงลังงังอยู่พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเถ่าเอาว่าได้หรอกพี่น้องเว้ยเป็นเสื้อมันละพี่น้องเอ้ย
เถ่า พุ่นข้างหลังพุ่นพี่น้อง
ล่มเองเลยพี่น้อง
พี่ดอกนึง
เลยเป็นเสื้ออันโอ้หลายครับพี่น้อง
พี่ เสียดายเนาะ
นี่พี่น้อง
ป้าดพี่น้อง สามบาทนะโหลดบ่ได้
ก็สิบ่มีคนมา หนึ่งจูมพี่น้อง ก่อนสิลง
เอาหนึ่งจุ่มจังได
<laughs> หลายจูมอยู่พี่น้อง
โอ้ย
ลืมข้าวเด้อพี่น้องขออภัยน้ำ
พูดน่ะ
ซี่จูมมาสั่นสาวจันแรมบ้าพี่น้อง เก็บซี่จูมนี้แล้วก็สิได้พาพี่พาน้องลงเมียก่อนพี่น้องเด้อ
ลงเมีย พูน
ไปครับนี่บานพี่น้องโอ้ยบ่แม่นดอกพี่น้องแห่งมาไก่แห่งหลายพี่น้อง
นี่บานหนึ่ง
ลาว่าล่ะพี่น้อง เป็นเสื้อเด้อพี่น้องปีหน้า
นี่สวยๆเลยจ้า
งามพี่น้องโอ้ยสวย นี่พี่น้องอีกจูมนึง
จุ่มน่ารักน่ารักพี่น้อง
เล็กๆยังย่างยังเห็นพี่น้องบ่แม่นแล้วซี
อืมเด็กเล็ก
นี่พี่น้องอีกหนึ่งจีพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งยอดรวมยุดพุ่นละครับพี่น้องอยู่รถพุ่นละเด้อไปพี่น้องไปลง เมื่อละครับอาทิตย์นี้ครับพี่น้องตุ่มตะลุยกับสาวใจแหลมก็ได้มาหอดรถละเด้อพี่น้อง มาเบิ่งยอดรวมมือนี่พี่น้องโคตรนะ ถึงถุงถึงกระตาเด้อพี่น้องเต็ม หมานหมานคักพี่น้องมื้อนี้หลังออกพรรษาเด้อพี่น้อง
เยอะแยะเลย
จังได้ต้นตะลุยกับสิได้ลาพี่ลาน้องกันเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า